การเคลื่อนที่นั้นเป็นการเคลื่อนที่แบบสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมในที่นี้จะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราจะใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสก็คือ a กำลังสองc กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ แล้วก็ทำการยกกำลังสองแล้วก็ถอดค่าหาค่ากำลังสองออกมา เราก็จะได้คำตอบเป็นเรื่องของการกระจัดนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปการหาการกระจัดนั้นหาได้2แบบ แบบที่1ถ้าเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ ระยะทางเท่าไหร่การกระจัดก็มีค่าเท่ากับระยะทางนะคะ2ถ้าเขาการเคลื่อนที่ของเขาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็จะใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสนะคะ แล้วก็ แทนค่า หาค่ากำลังสองออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ คำต่อไปก็คือคำว่าอัตราเร็ว นะคะอัตราเร็วก็คือการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุในหนึ่งหน่วยเวลา นะคะเราก็ใช้สูตรคำว่า v เท่ากับ s ส่วน t นะคะ s ในที่นี้คือระยะทางนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ t ตัว t คือเวลานะคะ มีหน่วยเป็นวินาที ต้องดูโจทย์ด้วยนะคะว่าโจทย์ให้อะไรมา ถ้าให้เป็นวินาทีมาเนี่ยก็สามารถแทนค่าได้เลย แต่ถ้าโจทย์ให้เป็นนาทีมา เราจะต้องแปลงจากนาทีให้เป็นวินาที อันนี้คือสูตรที่3นะคะ สูตรต่อไป นะคะ สูตรที่4คำว่าความเร็วเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ s ส่วน t เวกเตอร์ v คือความเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะคะ s เฉยๆมันคือระยะทางแต่เราใส่เวกเตอร์เข้าไปมันคือการกระจัด การกระจัดหาได้อย่างไรนักเรียนย้อนกลับไปดูหัวข้อที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้ นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงต่อกันนักเรียนจะต้องจำสูตรให้ได้นะคะหาวิธีการให้ได้นะคะนี่ก็จะแก้โจทย์ปัญหาได้นะคะ ความเร็วนะคะเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ s ส่วน t นะคะเวกเตอร์ s คือการกระจัด t คือเวลามีหน่วยเป็นวินาที นะคะ สามอันนี้นะคะเราจะพบในโจทย์ปัญหาเกือบทุกข้อนะคะแล้วแต่ว่าเขาจะให้เราหาอะไรนักเรียนจะต้องจำสูตรให้ได้นะคะในชั่วโมงหน้านะคะครูจะนำแบบฝึกหัดที่เป็นโจทย์ปัญหาในการหาคำตอบ มา ลองใช้สูตรกันค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากนะคะใครมีข้อสงสัยเชิญถามได้เลยค่ะ